ประเทศไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป คุณกำลังกลัวอยู่ใช่ไหม การเลือกโบรกเกอร์ที่ดีจะทำให้ความกลัวของคุณหมดไป เราคือ YLG Future ที่จะพานักลงทุนก้าวเข้าสู่การลงทุนในต่างประเทศ ด้วยความมั่นใจปลอดภัยกับ ซี เอ็ม อี Group ตลาดอนุพันธ์ระดับโลก รองรับมาตรฐานการกำกับดูแล จากหน่วยงานกำกับดูแลในตลาดต่างประเทศ สามารถบริหารความเสี่ยงทำกำไรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่หวั่นแม้วันหยุดของไทย มีสินค้าให้นักลงทุนเทรดทำกำไรได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐ ดัชนีดาวโจนส์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Commodity ทองคำโคเมก น้ำมันไนเมก สกุลเงินตราต่างประเทศ รวมทั้งสกุลเงินดิจิตอลอย่างเช่น Bitcoin และ Ethereum ลงทุนต่างประเทศได้อย่างมั่นใจปลอดภัยกับ YLG Future
สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG ประจำช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ทางนี้นักลงทุนกำลังจับตาดูภาวะเงินเฟ้อในหลายประเทศนะครับ ที่มีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้น จนเริ่มเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลกระทบเชิงลบ ต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจโลก ทางนี้ในหลายประเทศครับ ได้รับผลกระทบจากทิศทางเงินเฟ้อที่มีการเร่งตัวขึ้นขณะที่สกุลเงินในหลายประเทศก็มีสัญญาณของการปรับฐาน แล้วก็มีการอ่อนค่าลงมานะครับ แนวโน้มของสกุลเงินที่มีการอ่อนค่าสวนทางกับดอลลาร์สหรัฐที่มีการแข็งค่าทำให้เกิดความวิตกกังวลครับว่าจะเป็นปัจจัยที่ไปเร่งหรือไปกระตุ้นให้ภาวะเงินเฟ้อมีสัญญาณของการเร่งและก็การดิดตัวขึ้น ทางนี้เนี่ยเงินเฟ้อมีการเร่งตัวหรือปรับตัวขึ้นจากราคาน้ำมันดิบที่มีการทะยานหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่สกุลเงินของแต่ละประเทศอย่างเช่นสกุลเงินบาทนะครับที่มีการอ่อนค่าลงมาก็ทำให้ประเทศนั้นๆเกิด ความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินของประเทศนั้นๆอย่างเช่นเงินบาทมากขึ้นในการซื้อหรือนำเข้าน้ำมันเพราะว่าพอค่าเงินบาทมีทิศทางหรือโมเมนตัมที่มีการอ่อนค่าขึ้นมานะครับก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้เวลานำไปซื้อสินค้าและบริการในต่างประเทศจะต้องใช้เงินบาทมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กระตุ้นให้มีแนวโน้มหรือโมเมนตัมของค่าเงินของประเทศนั้นๆมีสัญญาณของการอ่อนค่ามากยิ่งขึ้นภาวะดังกล่าวทำให้หลายคนวิตกกังวลครับว่าแนวโน้มเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นและค่าเงินของแต่ละประเทศที่มีสัญญาณของการปรับฐานและก็มีการอ่อนค่า อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้มีความกังวลว่าอาจจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือเกิดไครซิสได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเริ่มเห็นภาวะเศรษฐกิจในหลายประเทศที่ประสบปัญหาต่อภาวะระบบเศรษฐกิจล่มสลายไม่ว่าจะเป็นศรีลังกา ปากีสถานล่าสุดเองสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยเริ่มส่งผลกระทบค่อนข้างชัดเจนมายังประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่อย่างเช่นอินเดียนะครับทางนี้เนี่ยธนาคารกลางอินเดีย มีปัญหาเกี่ยวกับค่าเงินรูปีที่มีการอ่อนค่าลงมานะครับในระดับกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีนี้ทิศทางและโมเมนตัมดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้มีแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งอินเดียน้อยลงนะครับยังไงเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ภาพหรือขึ้นสไลด์ให้นะครับอ่าครับทั้งนี้เนี่ยในส่วนของสกุลเงินรูปีมีการอ่อนค่าค่อนข้างมากนะครับจนทำให้ธนาคารกลางอินเดียประกาศที่จะขายทุนสำรองระหว่างประเทศก็คือนำดอลลาร์สหรัฐที่เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับมีการออกมาขายเพื่อสกัดกั้นหรือป้องกันไม่ให้ในส่วนของสกุลเงินรูปีของอินเดียเนี่ยมีทิศทางอ่อนค่าไปมากกว่านี้นะครับแนวโน้มของสกุลเงินรูปีที่อ่อนค่าหลุดระดับ แปดสิบ รูปีต่อดอลลาร์เป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้หลายคนกังวลนะครับว่า ภาวะเศรษฐกิจในฝั่งอินเดียเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นแล้วก็ถ้ามีการขายในส่วนของตัวดอลลาร์ออกมายังไม่สามารถสกัดกั้นหรือต้านทานการอ่อนค่าของสกุลเงินรูปีได้นะครับแนวโน้มและทิศทางดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจของอินเดียได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นสกุลเงินที่มีการอ่อนค่าลงนะครับสัญญาณและแนวแนวโน้มในลักษณะดังกล่าวทำให้หลายคนจับตาสถานะทางการเงินและการคลังในประเทศกลุ่ม Emerging Market หรือประเทศกำลังพัฒนานะครับที่มีภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากนักสกุลเงินในกลุ่มประเทศเกิดใหม่มีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีสัญญาณของการอ่อนค่าอย่างชัดเจนนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของเศรษฐกิจโลกมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงทิศทางดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมากระตุ้นให้ดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นประกอบกับทิศทางการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงก็เริ่มมีความผันผวนหรือมีการแกว่งตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าในช่วงเช้าวันนี้เนี่ย ทิศทางของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียต่างมีลักษณะของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับไม่ว่าจะเป็นนิเคอิฮังเซ็งเซี่ยงไฮ้หรือสิงคโปร์ก็มีการเปิดตลาดในแดนลบรวมทั้งในส่วนของดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็มีการกลับมาเคลื่อนไหวในแดนลบด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น นักลงทุนมองหรือประเมินนะครับว่าภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองก็ไม่ได้มีความแข็งแกร่งหรือมีเสถียรภาพมากนักหลังจากเฟดแอตแลนตาประกาศในส่วนของตัวแบบจำลอง จี ดี พี Now ซึ่งบ่งชี้ว่าใน quarter ที่สองเศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะชะลอตัวลงที่ระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้แนวโน้มครึ่งปีแรกของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะมีสัญญาณของการหดตัวและชะลอตัวลงดังนั้นผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ในฝั่งสหรัฐนะครับที่มีสัญญาณของการเคลื่อนไหวในแดนลบหรือติดลบสองไตรมาสติดต่อกันเป็นอีกหนึ่งสัญญาณครับที่สะท้อนให้เห็นถึงภาวะการถดถอยทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนถึงความเสี่ยงต่อภาวะเศรษฐกิจของประเทศขนาดใหญ่ที่ยังคงมีสัญญาณของการถดถอยด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนจับตากระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐซึ่งจะเปิดเผยประมาณการครั้งที่หนึ่งของตัว จี ดี พี ไตรมาสที่สองในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งถ้าตัว จี ดี พี ประมาณการครั้งที่หนึ่งในไตรมาสสองออกมาชะลอตัวหรือหดตัวลงก็อาจจะเป็นสัญญาณ confirm ภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐให้มีสัญญาณของการชะลอตัวหรือถดถอยด้วยเช่นเดียวกันนะครับสัญญาณและทิศทางดังกล่าวอาจจะกลับมากดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงแต่อาจจะต้องดูนะครับว่าเงินจะไหลไปที่สินทรัพย์ใดจะไหลเข้าสู่ดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยไหมหรือว่าจะไหลเข้าสู่ตัวตลาดทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับดังนั้นเนี่ย อาจยังคงต้องตามดูว่าทิศทางหรือโมเมนตัมของภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามาดูการเคลื่อนไหวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับหรือทิศทางตลาดหุ้นของไทยเองก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยดัชนีมีการ rebound แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีแต่ว่าในช่วงท้ายตลาดตัวซีรีส์ ยู ยี่สิบสอง ก็มีแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมานะครับทำให้ตัวดัชนีเองเนี่ยกลับมาปิดตลาดใกล้กับโลของวันแม้ว่าจะปิดตลาดแล้วก็เคลื่อนไหวในแดนบวกได้นะครับแต่เราก็มองว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นยังไม่ได้มีแรงซื้อ เข้ามาชัดเจนมากนักนะครับประกอบกับช่วงเช้าวันนี้ตลาดหุ้น ในต่างประเทศดาวโจนส์ฟิวเจอร์ตลาดหุ้นเอเชียก็อ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมานะครับก็เลยทำให้ตัวซีรีส์ ยู ยี่สิบสอง เนี่ยเปิดตลาดในแดนลบทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังมองนะครับว่าภาพรวมของ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบสอง มีทิศทางแกว่งตัวในทิศทาง sideway down นะครับทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะกลางแต่เนื่องจากตัวซีรีส์ U เนี่ยอ่อนตัวและย่อตัวลงมาใกล้กับกรอบ channel ที่เป็นแนวรับด้านล่างค่อนข้างมากแล้วนะครับจึงแนะนำครับว่าถ้า เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบสอง อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับในโซน เก้าสองหก เก้าสองสี่ นะครับ เก้าสองหก เนี่ยจะเป็น ระดับต่ำสุดของตัวซีรีส์ U ในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ เก้าสองสี่ เนี่ยจะเป็นระดับต่ำสุดของตัวซีรีส์ U ของรอบที่ผ่านมานะครับ ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าว เรายังแนะนำเป็นลักษณะของการเสี่ยงเปิด long position เพื่อหวังทำกำไรจากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้นนะครับ ทางนี้ทางนั้นถ้าเราไปดู position ของการลงทุนของกลุ่มนักลงทุนต่างชาตินะครับ ก็พบว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังมีพฤติกรรมในลักษณะของการลงทุนระยะสั้น ในรูปแบบของการซื้อซื้อขายขายทำกำไรระยะสั้น ก็ซื้อวันหนึ่งขายวันหนึ่งนะครับ ทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ในตลาด ที เฟก ครับ มาดูในส่วนของตัว Single Stock Future นะครับ วันนี้เนี่ยแนะนำในส่วนของตัว BA หรือบริษัทกรุงเทพการบินจำกัด ขอโทษครับ บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าเรารู้จักกันในนามสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับ ทางนี้เนี่ยบางกอกแอร์เวย์หรือว่า BA มีการจัดตั้ง Trust เข้าไปลงทุนหรือเป็นกองทุนเข้าไปลงทุนสิทธิ์ในการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ในสนามบินกรุงเทพ ขอโทษครับ จัดตั้งกองทุนสิทธิ์การเช่าอสังหาริมทรัพย์ ในสนามบินที่บริษัทการบินกรุงเทพเนี่ยมีสิทธิ์ในการเช่าเอาไว้นะครับก็มีการเข้าไปลงทุนในสิทธิ์การเช่าสนามบินสมุย ซึ่ง BA เนี่ยมีสิทธิ์ในการเช่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ ก็จะนำในส่วนของสิทธิ์ในการเช่าเนี่ยมาให้บริษัทย่อยหรือว่าบริษัทอื่นๆเนี่ยเช่าช่วงต่อนะครับ คาดการณ์ว่ากองทุนดังกล่าวเนี่ยจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านบาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็การระดมทุนดังกล่าวน่าจะแล้วเสร็จแล้วก็มีความชัดเจนในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ถ้าจัดตั้งได้จริงเนี่ยก็น่าจะทำให้ตัว BA เนี่ยมีปัจจัยบวกใหม่ๆกลับเข้ามาสนับสนุนหรือกลับมา support ให้มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ ทั้งนี้ BA จะยังมีในส่วนของกอง REIT และก็กองทุนอื่นๆเนี่ยในส่วนของสนามบินไม่ว่าจะเป็นสนามบินสมุย สนามบินตราด สนามบินสุโขทัย แล้วก็สนามบินในต่างประเทศออกมาดำเนินการในรูปแบบของกองทุน trust เพิ่มเติมนะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าน่าจะทำให้ทิศทางหุ้นของตัว BA ที่มีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในทิศทาง sideway ในช่วงที่ผ่านมา หลังจากได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ อาจมีแนวโน้มฟื้นตัวหรือมีโอกาสขยับขึ้นได้นะครับทั้งนี้ถ้าไปดูในส่วนของจำนวนผู้โดยสารก็เริ่มมีทิศทางฟื้นตัวขึ้นในสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าในช่วงสิ้นปีนี้จำนวนยอดผู้โดยสารจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งเป้ารายได้ตลอดทั้งปีน่าจะอยู่ราวๆประมาณ แปดพัน ล้านบาทนะครับ ก็เพิ่มมาจากระดับประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทในปีที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นปัจจัยที่กลับมาประคับประคองหรือพยุง BA เอาไว้ไม่ให้หลุดกรอบและก็ channel แนวรับด้านล่างนะครับ ทางนี้เนี่ย BA อ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมา จากประเด็นจีนมีการส่งสัญญาณล็อกดาวน์หรือปิดประเทศนะครับ ถ้ามีปัจจัยบวกใหม่ๆกลับเข้ามาพยุงเนี่ยแล้วประกอบกับ BA อ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาใกล้กรอบ channel แนวรับด้านล่างแล้วนะครับ ไม่หลุดระดับ แปดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ แปดบาทสามสิบห้า สตางค์ ซึ่งเป็น low ของรอบที่ผ่านมาให้เป็นจุด stop loss นะครับ เรายังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อหรือเปิด long บี เอ ยู สองสอง นะครับ เป้าหมายทำกำไรระยะสั้น ให้ดูว่าเขาจะสามารถผ่านระดับ สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ขึ้นไปได้ไหม ถ้าผ่านได้เนี่ยเรามองว่าน่าจะขึ้นไปชนแนวต้านถัดไป ซึ่งเป็น high ของรอบที่ผ่านมานะครับ ในระดับ สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ สิบเอ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งครับ ที่มีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมา เข้าใกล้กรอบหรือ channel ที่เป็นแนวรับด้านล่างแล้วนะครับ แล้วก็มีปัจจัยบวกกลับเข้ามาสนับสนุนด้วย ก็น่าจะเห็นจังหวะของการฟื้นตัวหรือการขยับขึ้นได้นะครับ ในช่วงนี้ YLG Future มีโปรโมชั่นนะครับ เป็นการลดการวางเงิน โทษครับ เป็นการลด ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นลงตั้งแต่สัญญาแรกสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็ขึ้นตามสไลด์ ที่แจ้งเลยนะครับ นอกจากนี้ YLG Future ยังพาลูกค้าไปเทรดในตลาด ซี เอ็ม อี Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดของโลก ปริมาณการซื้อขายอยู่ในระดับสูงนะครับ ถ้าสนใจก็ทักไลน์ทัก inbox เข้ามาเพื่อทำการเปิดพอร์ตเปิดบัญชีนะครับ นอกจากนี้ YLG จะมีสัมมนานะครับ สร้างความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเทรดสินค้าต่างประเทศ โดยโค้ชเอนะครับ ก็จะมาพูดในงานสัมมนาให้ในวันที่ หก สิงหาคม ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจเข้าร่วมงานสัมมนานะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับ หรือว่าจะทัก inbox เข้ามา เพื่อทำการสมัครก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการเปิดรับผู้เข้าร่วมสัมมนาจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งร้อย ท่านเท่านั้นเองนะครับ มาดูแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำกันดีกว่าครับ ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำต้องบอกว่าแนวโน้มและโมเมนตัมเนี่ยมีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมา สวนทางกับดอลลาร์สหรัฐที่มีสัญญาณของการแข็งค่าแล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูจาก indicator ดอลลาร์ในรายชั่วโมง เราพบว่า เอ็ม เอ ซี ดี มีสัญญาณของการตัดขึ้นนะครับ มาให้สัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่ง ตัว อาร์ เอส ไอ ก็เบรกกรอบหรือ Channel ที่เป็นในส่วนของ Channel ของทิศทางขาลงขึ้นมาได้นะครับ แต่ยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ ห้าสิบ ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว อาร์ เอส ไอ กำลังมีลักษณะของการย่อหรือมีการอ่อนตัวลงมานะครับ แต่ถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อลงมาของ อาร์ เอส ไอ ไม่หลุดกรอบหรือ Channel ที่เขา breakout หรือผ่านขึ้นไปได้นะครับ ดอลลาร์ก็มีโอกาสขยับ แล้วก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ เพราะว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเขาให้โมเมนตัมสำหรับสัญญาณซื้อกลับเข้ามาแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น แนะนำให้ดูดอลลาร์นะครับ ถ้าดอลลาร์ปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมา ทองคำจะขยับและปรับตัวขึ้นนะครับ ถ้าดอลลาร์อ่อนตัวลงมาไม่หลุดระดับ หนึ่งร้อยหกจุดสาม หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่งสอง ซึ่งเป็น low ของรอบที่เขาอ่อนตัวหรือเขาย่อตัวลงมานะครับ เรามองว่าดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสขยับและปรับตัวขึ้น ให้ดูว่าจะผ่านในส่วนของแนวต้านในโซนระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองหก หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดผ่านได้เนี่ยมองว่าดอลลาร์อาจจะขึ้นต่อ ทองคำอาจจะอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงต่อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ราคาทองคำมีลักษณะของการอ่อนตัวหรือมีลักษณะของการปรับฐานลงมาวันนี้ทำระดับต่ำสุดใหม่ในรายสัปดาห์นะครับ โลของสัปดาห์ที่ผ่านมาจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้เนี่ยลงมา low บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง อ่อนตัวหรือปิดตลาดไปประมาณลบ สิบสี่จุดเก้าศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ช่วงเช้าวันนี้ยังมี low ใหม่ไปทำ low ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยทองคำก็ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นมาบ้าง อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง แต่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากถ้าเราตีกรอบหรือ channel ของราคาทองคำในรูปแบบของ sideway down จากกราฟรายหนึ่งชั่วโมงนะครับ เป็นการเชื่อมระดับสูงสุดแต่ละจุดเข้าหากัน ระดับต่ำสุดแต่ละจุดเข้าหากันนะครับ เราพบว่า บริเวณกรอบแนวรับด้านล่างครับ มันจะมีแนวรับที่ราคาทองคำเนี่ยเขาเคยอ่อนตัวหรือเคยย่อตัวลงมาชน แล้วมักจะเกิดจังหวะของการ rebound หรือมีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเราเลยมองว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงต่อของทองคำเนี่ยอาจจะมีแนวรับต่างๆ หรือเป็นจุดเด้งของราคาทองคำที่อาจจะเกิดจังหวะของการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นนะครับ ทางนี้เนี่ยก็ให้ในส่วนของแนวรับในโซนบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะครับ ถึงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับแรกนะครับ แล้วก็รับสำคัญจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ดังนั้นเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ กลางๆ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ กลางๆ คือ หนึ่งหกเจ็ดหก เป็นโลของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ <coughs> โทษครับ ราคาทองคำไม่ควรหลุดในส่วนของระดับดังกล่าวนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดในส่วนของระดับดังกล่าวเนี่ยอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงต่อของราคาทองคำ แต่ถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเกิดทรงตัวหรือเกิดยืนอยู่เหนือตามแนวรับต่างๆพวกนี้ได้นะครับ น่าจะเห็นจังหวะที่ราคาทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้นนะครับ ก็ให้แนวต้านเป็นโซนที่เขาหลุดลงมา หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ จะเป็นระดับสูงสุดของวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นกรอบหรือเป็น channel ของทิศทาง sideway down แล้วก็ต้านถัดไปจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะครับ เป็นฐานของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมา ถ้าการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นยังเป็นไปอย่างจำกัด หรือไม่ผ่านระดับดังกล่าว ใครที่ถือครองหรือซื้อทองคำเอาไว้ ให้ทยอยแบ่งขายทำกำไรเล่นรอบนะครับ เพราะว่ากองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่น กองทุน เอส พี ดี อาร์ Gotus ยังมีการลดการถือครองทองคำลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ การขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำอาจจะเป็นไปอย่างจำกัด แล้วการอ่อนค่าของทิศทางของสกุลเงินรูปีของอินเดีย ซึ่งเป็นผู้ซื้อทองคำเป็นอันดับสองของโลกนะครับทำให้แรงซื้อทองคำจากทางฝั่งอินเดียชะลอตัวลงด้วย คล้ายๆกับเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นมานะครับทำให้ทองคำในอินเดีย ทองคำในไทยเนี่ย เวลาทองต่างประเทศเขาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมา ทองในอินเดีย ราคาทองในอินเดีย ราคาทองในไทย แทบไม่ปรับตัวลดลงเลยนะครับ ถือว่าทำให้นักลงทุนเนี่ยยังไม่ได้สะสมหรือยังไม่เข้าซื้อในส่วนของทองคำเพิ่มเติม เพราะว่าเงินบาทและก็เงินรูปีที่อ่อนค่ามากๆเนี่ยทำให้ราคาทองในประเทศไม่ได้มีการปรับตัวลดมาลงเหมือนกับราคาทองคำต่างประเทศนะครับ ปัจจัยดังกล่าวจึงทำให้แรงซื้อหรือการดีดตัวกลับของตัวราคาทองคำในระยะสั้นอาจจะเป็นไปอย่างจำกัด แต่อย่างไรก็ตามวันนี้เองนะครับ จะมีลุ้นเกี่ยวกับการประชุมของธนาคารกลางยุโรป หรือว่า อี ซี บี ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นบวกกับตัวสกุลเงินยูโร และก็จะกดดันดอลลาร์ให้อ่อนตัวลงมานะครับ น่าจะดันให้ทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ย แนะนำนักลงทุนใช้กลยุทธ์การลงทุนในลักษณะของการเข้าเสี่ยงซื้อที่แนวรับนะครับ บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ คิดเป็นราคาเงินบาทก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ ใช้แนวรับดังกล่าวเป็นจุดเสี่ยงซื้อ และก็จุด stop loss ถ้าหลุดโลของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จุดขายทำกำไรถูกลดลงมานะครับ อยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง หากคิดเป็นเงินบาทก็ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ถึง สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ค่าเงินบาทอ่อนค่ามากๆนะครับ สำหรับใครที่ซื้อทองคำเอาไว้อาจจะได้รับอานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อน เงินบาทเนี่ยขึ้นมาที่ระดับ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์แล้วนะครับ ก็น่าจะได้อานิสงส์ใครที่ซื้อเอาไว้ก็อาจจะสามารถแบ่งทองคำออกขายทำกำไรได้ถ้าเป็นลักษณะของการซื้อขายในรูปแบบเงินบาทนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ให้ไปดูราคาทองคำจากกราฟ weekly หรือรายสัปดาห์นะครับ อยากจะให้นักลงทุนดูนะครับ ว่าระดับต่ำสุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นฐานของราคาทองคำ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับ แต่รูปแบบของราคาทองคำครับ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นรูปแบบการเคลื่อนไหวของทองคำคล้ายๆกันนะครับ ในปี สองพันสิบสาม ซึ่งราคาทองคำเนี่ยมีการหลุดแล้วเกิดลักษณะของการ panic sell หรือการทิ้งตัวลง หลังจากราคาทองคำในปี สองพันสิบสาม หลุด low ของราคาทองคำในปี สองพันสิบสอง ลงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ที่ราคาทองคำในปี สองพันสิบสาม หลุด low ระดับดังกล่าวลงมา แล้วเกิดแรงขายหรือแรงตัดขาดทุนนะครับ ให้ราคาปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงต่อมาเอ่อเป็นลักษณะของการย่อตัวลงต่อถัดจากนี้เนี่ยในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ปี สองพันสิบห้า นะครับ จะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำในระยะกลางหรือระยะยาว เปลี่ยนเทรนเป็นทิศทางขาลง เราจึงย้ำนักย้ำหนานะครับว่าราคาทองคำใน บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็น low ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาไม่ควรหลุดระดับดังกล่าวนะครับ ถ้าหลุดให้ stop loss และตัดขาดทุน เพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง แล้วรอดูสถานการณ์หรือรอประเมินราคาทองคำอีกครั้งหนึ่ง เพราะเรากลัวว่าราคาทองคำจะ เกิดการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงต่อ คล้ายๆกับปี สองพันสิบสาม นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงแนะนำถ้ารับความเสี่ยงได้ก็เสี่ยงซื้อเล่นสั้นไปทำกำไรที่แนวต้านนะครับ หรือว่าถ้าราคาขยับและปรับตัวขึ้นไป ยังไม่ผ่านแนวต้าน จะเป็นลักษณะของการขายเล่นสั้นหรือเล่นรอบ เพื่อเป็นลักษณะของการลงทุนจากการแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง sideway down ก็ได้สำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นนะครับ แต่ก็ต้องมีวินัยในการลงทุนนะครับ เพราะว่าถ้าโปรแกรมออมทองเป็นการสะสมหรือการออมทองทีละเล็กทีละน้อย ก็นักลงทุนท่านใดอยากจะสะสมทองคำหรือทยอยเก็บทองคำทีละเล็กทีละน้อยก็ทักไลน์ทัก inbox เข้ามาเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ marketing ทำการติดต่อกลับไปนะครับ ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในวันนี้นะครับ จะเป็นการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี มีการคาดการณ์ว่าจะมีการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ basis point เราจะทราบผลการประชุมในช่วง หนึ่งทุ่มสิบห้า นาทีนะครับ ให้จับตาใกล้ชิด ซึ่งเรามองว่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางราคาทองคำในช่วง หนึ่งทุ่มสามสิบ นาที จะเป็นการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ แล้วประมาณ หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับ ประธานธนาคารกลางยุโรปคุณคริสตินลากาดจะมีการออกมาแถลงการ หรือกล่าวถ้อยแถลงหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางยุโรปนะครับ คาดการณ์ว่า อี ซี บี จะมีการส่งสัญญาณขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดๆไปนะครับ ซึ่ง คาดการณ์ด้วยว่าจะมีการออกมาตรการในการระงับหรือการกดดันไม่ให้บอนด์ยิวหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลในฝั่งยุโรปมันขยับหรือปรับตัวขึ้นตามอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับซึ่งถ้ามีการประกาศมาตรการในลักษณะดังกล่าวจริงหรือส่งสัญญาณเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ ห้าสิบ เบสิสพอยต์ในช่วงที่เหลือหรือในการประชุมถัดต่อจากนี้อีก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่กลับมาส่งผลบวกต่อยูโรแล้วก็ส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำนะครับก็จะให้จับตาดูเพื่อใช้เป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำในค่ำคืนนี้นะครับยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ขอให้โชคดีในการลงทุนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ